ตั้งแต่ภาคการศึกษาหน้าครับทางสพฐเองก็จะนำร่องโรงเรียนในสังกัดประมาณร้อยละสิบจากจำนวนโรงเรียนทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน โรงเรียนนะครับที่จะเลิกเรียนตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาครับจากเดิมที่เคยเลิกเรียนเวลา สิบหก นาฬิกาเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมเสริมทักษะนอกเวลาเรียนครับติดตามรายงานจากคุณชนิดาภาจงปฏิยัติครับ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราสายกำลังแข่งขันกิจกรรม คับซอง ขยับขยายสมอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เตรียมไว้สำหรับการปรับเวลาเลิกเรียนใหม่ในเวลา สิบสี่ นาฬิกา โดยจะเริ่มปฏิบัติในเทอมหน้า คับซองต้องใช้ความสัมพันธ์ทั้งประสาทสัมผัสทางตา หู และมือ ที่ต้องใช้สมาธิอย่างสูง รวมถึงความสามัคคีในการเล่นเป็นทีม คับซองคือหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หลังเลิกเรียนบ่ายสองที่โรงเรียนได้จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้เด็กๆมีสมาธิในการเรียนวิชาหลักมากขึ้น ถึงแม้โรงเรียนจะต้องเปลี่ยนเวลาเลิกเรียนให้เร็วขึ้น แต่สาระการเรียนรู้หลักยังคงอยู่เช่นเดิม ซึ่งจุดประสงค์ของกระทรวงศึกษาธิการต้องการให้ทางโรงเรียนเพิ่มเวลาให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องอื่นอย่างสนุกสนาน ผ่านกิจกรรมเสริมทักษะการใช้ชีวิต เช่นการฝึกเป็นผู้ประกาศข่าว และควบคุมการออกอากาศ ที่เด็กๆได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน ค้นคว้าข้อมูลจากห้องสมุด หรือค้นคว้าข้อมูลอิสระที่แหล่งเรียนรู้อาเซียน
เน้นที่การเรียนแบบกลุ่ม การสอนแบบทีม แล้วก็การเรียนที่เด็กไม่ต้องมีภาระมาก งานจะเสร็จอยู่ในชั่วโมงที่เราจัดให้เรียน อีกประเด็นหนึ่งที่จะทำก็คืออาจจะต้องมีเป็นกิจกรรมเสริม เป็นสิ่งที่เด็กเขาชอบ เป็นกิจกรรมที่เราเพิ่มขึ้นเพื่อให้เด็กเพิ่มทักษะบางเรื่อง หรือพัฒนาบางส่วน
ทุกกิจกรรมเสริมสร้างทักษะได้จัดเตรียมไว้เป็นรายเดือน ผ่านสาระการเรียนรู้ทุกด้าน เน้นไปที่ภาคปฏิบัติ เช่นศิลปะ พละศึกษา การงานอาชีพและเทคโนโลยี โดยเด็กๆจะร่วมกิจกรรมวนสลับตามชั้นเรียน เมื่อครบ สาม สัปดาห์แล้ว จะให้นำเสนอองค์ความรู้ที่ได้เรียนมา โดยจะให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการสอนเด็กๆด้วย
ทางผู้ปกครองก็จะมีชมรมดนตรีไทยให้เด็กไปฝึกนะครับ เด็กที่สมัครใจอยากจะเรียนนะครับ ระดับประถมเนี่ยยังถือว่าเป็นเด็กเล็กนะครับ การที่เด็กจะทะเลถลายเนี่ยผมว่าความรู้สึกของผมไม่ไม่รู้สึกกังวลนะครับ
การเรียนวิชาหลักควบคู่ไปกับกิจกรรมที่ทำหลังเลิกเรียน ทำให้เด็กมีความสุข และผ่อนคลายสมองจากการเรียนด้านวิชาการ และยังเป็นการรวมหัวใจหลักของสาระการเรียนรู้ทุกด้าน มาสร้างสรรค์เป็นกิจกรรม เพื่อให้เด็กได้นำไปต่อยอดในการใช้ชีวิต ขยายกรอบความคิดสร้างสรรค์ และเสริมสร้างจินตนาการ อานนท์สุดใจดีถ่ายภาพ ชนิดาภาจงปฏิยัติ รายงาน
นี่ก็เป็นนโยบายที่มอบโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยอยากจะให้เด็กไทยยุคใหม่ครับมีความเก่งกาจในเรื่องของวิชาการด้วย แล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมในสังคมนะครับ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ
ค่ะ
กับรุ่นพี่รุ่นน้อง
อืม
เพราะว่าชีวิตจริงหลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะครับ เราก็ต้องอยู่ร่วมกับคนหลากหลายรูปแบบนั่นเองครับ
บ่ายสองนี่ไม่ได้ถือว่าเป็นการเลิกเรียนแล้วกลับบ้านนะคะแต่ว่าแค่หยุดเรียนวิชาการแล้วก็อีกสองชั่วโมงเนี่ยให้เลือกกิจกรรมเสรีในวิชาต่างๆได้ค่ะ
อ่าครับ